สวัสดีค่ะทุกคนแววค่ะ เวลาคนเล่าปกติเวลามาเล่าเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตแปลว่าคนนั้นแก่ <laughs> แววแก่แล้วใช่ไหมคะที่เอาเรื่องในอดีตมาเล่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอามาเล่าทำไรเอามาเล่าเพื่อที่จะเรียกยอดไลค์ยอดติดตามหรือเปล่าหรือว่าทำเป็นแค่คอนเทนต์หรือมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าสร้างขึ้นมาเองหรือเปล่านะคะ อันนี้เรื่องที่แววเล่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลย แล้วก็เหตุผลที่แววมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะแววอยากจะใช้เรื่องของแววเนี่ยเรื่องความลำบากของแววในตอนวัยเด็กเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับ หลายๆคนทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเดียวกับแววนะคะให้สู้ให้อดทนให้ตั้งใจให้มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต เราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้นะเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ว่าอยากเลือกเกิดในท้องคนแม่คนนี้อยากเลือกเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมีพร้อมทุกอย่างแต่ถ้าเราเลือกเกิดไม่ได้แล้วเราเลือกเป็นได้อันนี้คือไม่เกินจริงเลยค่ะแวว ใช้ ประสบการณ์ของตัวเองเลยว่าเลือกเกิดไม่ได้ว่าเกิดมาจนจนแก่ๆจนไม่มีจะกินข้าวกรอกหม้อก็แทบจะไม่มีอยู่ลำบากมากแต่ว่าเลือกที่จะเป็นได้ ว่าเลือกที่จะทำให้อนาคตของตัวเองดีได้ถึงแม้ว่าตอนนี้แววไม่ใช่เศรษฐีไม่ใช่คนรวยแต่ว่าพูดได้เต็มปากเลยว่าชีวิตของแววดีขึ้นมากว่ามีความสุขชีวิตของแววไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วว่าอยากทำอะไรว่าได้ทำว่าอยากกินอะไรว่าได้กินว่าอยากไปไหนว่าได้ไปอยากใส่เสื้อผ้าอยากคือ มีที่พักมีบ้านมีรถให้ขับพ่อแม่แววก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้วที่จะต้องเร่ร่อนไปอยู่ตาม น้ำตามกองซีไปรับจ้างตัดยางเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้เรามีบ้านเป็นของตัวเองเรามีอาหารการกินเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันบอกได้เลยว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำอะค่ะมันทำให้เรามีวันนี้ที่มันดีกว่าเมื่อก่อน ถ้าใครกำลังฟังคลิปแววอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกท้อแท้กับปัญหากับความลำบากหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะทุกคนอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งคิดสั้นลองสู้กันสักตั้งค่ะการที่เราไม่ยอมแพ้เนี่ยมันไม่มีคำว่าเสียหายหรือว่าขาดทุนอะไรเลยค่ะสู้ทุกวันสู้ให้เกินสู้ให้มากกว่าความสามารถที่เราทำสู้ให้สุดแรงค่ะความพยายามเนี่ยไม่เคยทำลายใครนะคะอันนี้ว่าพูดได้เลยว่าความตั้งใจ พยายามให้มันเกิดขึ้นในทุกๆวันมันสักวันค่ะสักวันมันต้องเป็นวันของเราที่มานั่งเล่าเรื่องราวในอดีตความลำบากตอนวัยเด็กให้ฟังเนี่ยไม่ได้มาขิงหรือมาอวดความลำบากว่าเอ้ยฉันลำบากกว่าคนอื่นนะคะไม่เคยคิดแบบนั้นแต่ความลำบากของแววมันก็จะเป็นอีกมุมนึงอีกด้านนึงที่แววอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าอยากจะเก็บเนี่ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันเป็นความทรงจำมันไม่ใช่ว่าเราเก็บความลำบากเนี่ยมาเป็น เขาเรียกอะไรนะทำให้เรารู้สึกแย่แต่ว่าความทรงจำพวกเนี้ยค่ะ มันคือความทรงจำที่เป็นแรงผลักดันให้เราทำทุกๆวันให้ดี ว่าไม่ได้เอาความทรงจำพวกเนี้ยค่ะ มาเป็นเรื่องที่บั่นทอนจิตใจทำให้เรารู้สึกแย่หรือว่าพอเราคิดถึงมันเรารู้สึกชีวิตฉันนี่มันไม่มีอะไรดีเลยมันไม่ใช่นะคะ แววมองเรื่องพวกเนี้ยค่ะเรื่องความลำบากพวกเนี้ยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรให้เป็นแรงฮึดให้เราทำมันให้ดีขึ้น แล้วแววก็มองคนที่เขาประสบความสำเร็จให้เป็นเนี่ยค่ะแรงบันดาลใจเราอะเฮ้ยสักวันฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะต้องทำให้ดีเรื่องราวของแววความลำบากเนี่ยมันยังมีอีกเยอะมากมายเลยถ้ายังไม่เบื่อกันก่อนก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แววเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อเมริกา แววก็จะเล่าให้ฟังนะคะ คอมเมนต์กันมาได้อยากฟังเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวแววจะทยอยเล่าให้ฟังเป็นเรื่องๆไป